สวัสดีค่ะ รีวิว TR012 เป็นกางเกงผ้าชีฟองนะคะ มีสองสี สีชมพูกับสีดำ ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหน้านะจ๊ะ มีจับจีบ ด้านหน้า ตรงส่วนที่เห็นตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ ตรงขอบเอวเป็นหนังต่อกัน แล้วก็มีกระเป๋าสองข้าง กระเป๋าไม่ลึกมากค่ะ แค่ประมาณนี้ ไม่ลึก ใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะ บอกนิดนึงด้านในจะมีซับในนะคะ ซับในให้ถึงปลายขาเลยไม่ต้องกลัวโป๊ะ อ่ะ อันนี้ดูเหมือนว่าตัวใหญ่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่า เปิดซิปให้ดู ว่า ข้างในมีซับในนะคะ ด้านหลังเป็นซิป นี่ จ้ะสวยงามมาก ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันค่ะ แค่ มีด้านหลังมีซิปแค่นั้นเอง สวยทั้งสองสีค่ะ ชอบสีไหนก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ขายดีมากๆค่ะ รุ่นนี้ ขอบคุณค่ะ